ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนามเสขิยวัตร ปกิณกะสิกขาบทที่หนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราไม่เป็นไข้ จักไม่ยืนถ่าย อุจจาระ ถ่าย ปัสสาวะ ต้นบัญญัติในเรื่องนี้ก็มีว่าในวันหนึ่ง บรรดาภิกษุฉัพพัคคีย์ก็พากันยืนถ่ายอุจจาระบ้าง ยืนถ่ายปัสสาวะบ้าง ในที่ต่างๆชาวบ้านเขามาพบมาเห็นเข้าเขาก็ตำหนิตีเตียนว่าพระภิกษุในพระพุทธศาสนานั้นทำไมไม่เรียบร้อย ทำอะไรอุจจาตา เมื่อ ชาวบ้านนินทาว่าร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อความเหล่านี้ก็ได้ยินถึงพระกรรณของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงประชุมสงฆ์และพระองค์ก็บัญญัติ เป็นสิกขาบทให้เป็นธรรมเนียม ปฏิบัติว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราไม่เป็นไข้จากไม่ยืนถ่าย อุจจาระ หรือ ปัสสาวะ ในการยืนถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะเป็นกิริยาที่ไม่น่าดูไม่น่ามองประเจิดประเจ้อ คนเห็นได้ง่าย ถ้านั่ง ก็จะเหมาะสมมากกว่าจะเรียบร้อยมากกว่า แต่ถ้าอยู่ในที่ มุงที่บัง มิดชิดเช่นในห้องน้ำในปัจจุบันก็จะดีมากกว่า เพราะเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่ อุจจาตาเป็นสิ่งที่ไม่น่าดูน่ามอง ผู้ที่มีการศึกษาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างนี้ ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาตั้งแต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระองค์ก็บัญญัติให้เป็นแนวทางปฏิบัติของพระภิกษุแล้วว่า ควรจะ นั่ง ถ่าย อุจจาระถ่ายปัสสาวะในที่มิดชิดที่มุงที่บัง ไม่ให้ใครพบเห็นให้เป็นที่อุจจาในตา สิกขาบทเหล่านี้ถ้า ภิกษุไม่ทำอย่างนี้ก็ต้องอาบัติทุกกฎ อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า พระพุทธเจ้านั้นพระองค์ ทรงบัญญัติสิกขาบท เอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุม ก็เพื่อที่จะให้ ภิกษุเป็นที่นำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมสาธุชนนั่นเอง ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนถ้า ประพฤติปฏิบัติตามสิกขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้แล้ว ความเลื่อมใสศรัทธาของบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเขาก็ศรัทธาในพระภิกษุรูปนั้นๆนั่นเอง และดีต่อพุทธศาสนาด้วย